คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะหยาบคาย และมีฉากที่เปลี่ยนเร็ว แค่นั้นแหละครับ บาย เกมจำลองการผ่าตัดกล้ามเนื้อ What ซึ่งผมได้เล่นเข้าไปเล่นแล้วครับ2 ครั้ง ซึ่งผมไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฟรี โอเค บอกเลยนะครับเซิร์ฟรวมนี่แบบมวยตัวมากเราจะเป็นหมอใช่ไหม เฮ้ยแต่แอนิเมชันทำดีแฮะ What's up โอเค เราได้อะไร ว้าว โอเค เราต้องมาตรงนี้ครับเพื่อมาเอา อะไรเนี่ย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อ๋อ เรามาห้องนี้ได้ ว้าว ห้องอะไรเนี่ย อ่านได้ แปลโคตรไรประโยชน์เลยให้มันทำอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เครื่องทำความสะอาดเนี่ยพาไปอายุของเซิร์ฟเวอร์ โอเค มีอายุเซิร์ฟเวอร์แบบ infinite มีรายการให้อ่าน โอ้โห มีอันเดียวที่แปล ขอบคุณ ขณะนี้เรากำลังขนส่งการ สารเคมีไว้สำหรับผู้ป่วย เมื่อการถ่ายโอนเสร็จสิ้น เราจะดำเนินการสังเกตว่าพวกมันมีปฏิสัมพันธ์ยังไงนะครับ ผลลัพธ์จะกำหนดว่าการทดลองถือว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ เฟส บันทึก2
Oh my God, bro.
โอเค ตู้กดน้ำ โซดาเอา โซดาไว้เหรอ ว้าว เยี่ยมเลย รีวัน เปิดไม่ได้ ผมเล่นได้แค่นี้ครับ เตอเดอเซเว่นอีเลเว่นโบร ประตูทางออกจุดสุดท้าย อะไรวะน่ะ อ๋อ ห้องนี้เราเคยมาแล้ว อ๋อ นี่มีเล่นเกมด้วย เงินสด 7 เดี๋ยว เพลงนี้คุ้นๆแฮะ ลูกซองรูเล็ตปะ
เขาเรียกว่าปลั๊กสอดรูเหล็กไอ้คุ
นี่โรงพยาบาลนะเว้ย โรงพยาบาลเถื่อนด้วย เอาดิ โอเคพนักงานต้อนรับ WhatsApp พนักงานโทร เปิ๊บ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  ไล่ค่าครับ การแปลระบบ หัวใจไม่ใช่สมอง สมองกูมาเคจะลองใช้อันนี้ดู เชียงไปทีนึงเรียบร้อยลืมแล้ว เป็นไง โอ้ยโอ้ยนี่แหละที่ผมเจอ <laughs> โอเค ผมได้เงินมาแล้วนะครับ ผมจะเอามาเล่นตู้กัน หยุด ใครวะน่ะ โอ้โอ้โอ้ คุ้นเคยมากใน Forsaken เล่นไป โอ้ย ได้เงินรัวๆด้วย โอ้ทำไม โอ้ย <laughs> คืออะไรเนี่ย คือเกมนี้มันก็แค่แบบนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรดีครับผมเกมนี้ โอ้ย เราก็จะได้เงินไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ขอบคุณมากเลยคุณพี่ ช่วยได้มาก กล้องถ่ายรูป Bloxy Cola ราคา15ก็มีโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Bloxy Cola โอ้ยได้ดูไหมนะชาตินี้ โอ้ยคอ กินไป โอ้โอ้ what table เอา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 โอ้โห แสงสว่าง โอ้นี่มันอะไรกัน โอ้ผมหลอนยาขั้นสูงสุด ไม่ใช่ โอ้ผมหลอนอะไรเนี่ย Bloxy Cola ตะกี้มันเป็น table ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Bloxy Cola Bloxy Cola ผมหายไปแล้ว เอา ผมซื้อมาทำไมอะโอ้เปลืองตังค์เลย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะนี่โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เปิดได้ปะเนี่ย เริ่มร้อนแล้ว โอ้ยอะไร เริ่มร้อนยาครับผม <laughs> เริ่มร้อนยาแล้ว โอ้ยคุณไม่มี map เล่นใช่ไหมครับผม คุณมาเล่น map นี้ครับ คุณได้ความบันเทิงขั้นสูงสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเผื่อมันมีภารกิจ โอ้ย ไม่ได้เล่นละ โอ้ยโอ้ยเริ่มบาแล้ว โอ้หมายถึง map กูเลยเริ่มบาแล้ว โอ้ตัวละครกูก็บ้าเหมือนกันแล้วตอนนี้ เฮ้ยหยุด มีอะไรอีก โอ้ยโดนเกลียด โอ้ยแต่เพลง โคตรคลาสสิกเลยอะผมว่าผมต้องซื้อค้อนว่ะ เอ้าทำไมจู่ๆมี table มา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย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  เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อ่านก่อนได้ไหมอ่านก่อน อ่านก่อน อะไรอะ สัมผัสกับ อีเวนต์แบบสุ่ม เสร็จสิ้น เป็นเวลา1 ชั่วโมง โอ้ตายแล้ว ชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้โอ้ไม่ไหวครับแบบนี้ โอ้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 ตัวละคร โอ้ยโอ้ยผมซูม โอเค ผมซูมกล้องออกได้แล้วเมื่อกี้โอ้ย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 มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย <laughs> Jesus ซื้อของหน่อย โอ้ยซื้อได้ไหมเนาะซื้อได้อยู่ โอเคไม่เป็นไร กล้อง50ซื้อมา ซื้อทำไมไม่รู้กล้อง แชร์ ว้าว ไม่ละขอบคุณ ได้ table อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย บอก EXE เหรออะไรอะ PA โอ้ยโอ้ stop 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 please ขอสุ่ม ING หน่อย นี่หนึ่ง นั่นคืออะไรอะโอ้ย เล่น อยากสุ่มดวง โอ้ได้เงินมาเพิ่ม เยี่ยมไปเลย ซื้อมาเลยเยอะ ซื้อมา โอ้ย ลืมเอาแล้ว ซื้อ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  โอ้ยหมดตูดแล้วตอนเนี้ย โอ้ย yeah bro yeah ฉันได้เงิน yeah โอ้ยมันอะไรเนี่ย เออ ขอร้อง ปิดไฟ หลีกเลี่ยงผู้เล่น ค่าใช้จ่ายทั้งหมด โอ้ย ชิบหายแล้ว ทูโลเยี่ยโอ้ <laughs> ไม่ กราฟิกตกอย่างหนัก เสียงอะไรวะเนี่ยกูอยู่ backroom โอ้โห อะไร เอ้ย โอ้ความวุ่นวายนี่มันอะไรกันอะ เออ เอาเข้าไป เออ เอาเข้าไป เออ งั้นแหละ คือปกติจำเป็นต้องเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเกมนี้ โอเค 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพยายามหมุนหน้าจอสู้กับมันอยู่ครับผม ไปถือซ้ำเลย เล่นเป็นเวลา1 ชั่วโมงกว่า ผมว่าเกมนี้มันจำเป็นต้องเล่นกับคนอื่นจริงๆเว้ย ไม่อย่างนั้นมันไม่สนุก แต่มันวุ่นวายแต่ดิ ผมอยากได้แบบเกมเหตุการณ์แบบสุ่มเว้ย แบบเล่นแล้วไม่หัวร้อน เล่นแบบ เพลินๆนะ เล่นแบบสมองไหล <laughs> น่า โอเค ผมว่าผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมดีกว่าครับผม เราจะเอาเป็ดมาเหมือนเดิม แล้วก็ อะไรเนี่ย จัวเทคเฮอโอเค ผมสามารถอันนี้ได้ มาแล้วก็ไซส์เลย ทีนี้แหละกูตายแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ย ซื้อไม่ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเริ่มมั่วอีกแล้ว โอ้ยทำไมมัน lag กว่าเดิม ไม่ไหวไม่ไหว มัน lag เกิน lag เกิน เอากราฟิก 5ก็พอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยหยุด <laughs> ไม่ โอ้ยมันมั่วอย่างนี้นี่เอง โอเค ผมจะเขียนอะไรดี โอเค คิวคิว77กูดครับผม โอ้ย เออ มีใครซื้อค้อนมาเปิดตรงนี้ยัง ไม่มีเลย ก็จะมีตรงนี้เว้ย เออแต่ผมขึ้นไม่ถึง วันหนึ่งผมขอ เดินเลยก่อน โอ้ย แก อันหนึ่งซื้อค้อนก่อน หาซื้อค้อนก่อน พนักงานครับ เอออย่า 100เลยเหรออุ้ยทำไมมันแพงจังเลยเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วหยุดตัวละครโอ้ตัวละครเมากาวเดี๋ยวโคตรชอบเลยโอ้แม่เจ้าสวัสดีเฟสช่วยฉันด้วย Help me ฉันกำลังจะเมายา โอ้ I love it โอ้โห Squid Game ก็มาเว้ย I love it I love it ไม่ใช่เพลง Squid Game โอ้ย เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอาไม่ใช่ exit โอ้เบง บักเหมือนกันเลย มันอะไรเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่าง เปิดประตูจะออกไป โลเปิดให้ฉันออกไปเดี๋ยวนี้ฉันออกไปไม่ได้ฉันต้องไปสู่ตู้คาสิโนเอ้ยฉันนั่ง โอ้ยโอ้ยไม่ต้องนั่งแล้วแท้ไม่ต้องนั่งแล้วชานี้มีแต่คนเมากาวครับผมที่นี่โอ้ my god ฟิสิกส์ Roblox เป็นไง ผมมีแมวขายฟรีครับผมมีใครอยากซื้อไหม ราคารวมทั้งหมด100 ล้านนะครับผม คุณซื้อทีคุณหมดตัวเอาผมลุกไม่ได้โอ้ขาผมหาย โอ้ไม่โอ้ โอ้ย เฮ้ยมันจะถึง100แล้ว yes free cat ซื้อหน่อยก็ได้ โอ้มันทำไมมันมั่วอย่างนี้โอ้ยโอ้ยมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยคุณหน้าตาคุณใครวะ เฮ้ย100แล้วซื้อโอ้ไม่ ไม่ค่าติดบั๊กหน้าจอโอ้ยโอ้ยโอ้มันหนักเกินไปโอ้ Roblox ผมเริ่มรับไม่ไหวแล้วโอ้ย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 ซื้อได้แล้ว ซื้อมาสิกชิงได้ขอละได้ขอละ อย่าเพิ่งตายตัวละคร ไขออกมา มันมีไขไอ้มันหมุน <laughs> มันหมุนเอง เปิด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 ไปเปิดดิเปิดไหม ตอบเอองั้นแหละ เออเปิดเปิดเลยอย่างนี้เปิดหนักๆผมมุดเข้าไปไม่ได้เอ้าผมโดนวาร์ปกลับมา เอามาว่าไงโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ผมเข้าไปไม่ได้ ผมทุบไม่ได้โอ้ไม่เจ้าช่วย ทำไมโอ้ไม่ก็ มันเปิดไงอะ เอ้า วัด โอ้ย เปิดให้หน่อยใครก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดผมลดมีคนมีปืน ผมไม่เย็นอ้าวอาร์ SCP 096มาในหัวแล้วโอ้ไม่มีอะไรช่วยได้ไหมครับคุณขายของ ไอศครีมช่วยไม่ได้ฟ็อกซี่โคล่าไร้ประโยชน์ เม็ดคิด อันนี้ได้ 125 ยังซื้อไม่ซื้อโอเคซื้อไป คำร้องซื้อทำไมวะจ้างมาซื้อมาซื้อไม่ได้76 15เอ้ยครูคิด <laughs> มาไง โอ้ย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  บอกเลยใครเป็น motion sickness เล่นทีนี่จบเลย <laughs> ว้ายผมเปิดไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอเคผมพอละ เป็ด เล่นเป็ดนี่แหละ โอ้โหเป็ด เป็ด โอ้โหเรียบร้อยเลยกราฟิก ไม่เหลือครับ <laughs> แหลกเป็นชิ้นชิ้น แหลกเป็นชิ้นชิ้น เอา ใช้ คุณพระคุณเจ้า นี่มันอะไรกัน มันเปิดไม่ได้กูโดนเกรียนผมเห็นคนเข้าไปอะเข้าไปได้ บ็อกซี่โคล่าผมซื้อมาแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ กินแล้วทิ้งอะ เออ แม่ถึงเวลาอีเวนต์ต่อไป อีเวนต์ต่อไปใน30นาที30วิ เล่น30โอ้โอ้ยมันคืออะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยนี่อะไรอะสแครปเหรอ อะไรอะ อิดนี่วะเอาผมกินเข้าไปผมไม่ตาย <laughs> เนี่ยเซิร์ฟนี้นะครับ อยู่มาแล้ว10,000กว่าวิ ใช่ แล้วพวกเขาตายหมดเลย บ็อกซี่ เอ้ยไม่ใช่โคล่ามา เฮ้ย อีเวนต์มาว่ะ มันมีอีเวนต์ แกนแรงโนโอโอ <laughs> อ๋อ ไม่มีแรงโน้มถ่วง เออ เอาแล้วทีนี้กูตกตึก <laughs> เอ้ยเอ้ย เอาเร็ว เอ้ย โอ้ไฟ เอาเดี๋ยว หวันไฟ เออ ฟันเลย <laughs> ฟันเลย จังหวะนี้ไม่ฟันไม่ได้แล้วกูตีมัน มาดิ มาดิคุณพี่ มาดิ เออ โดนไป โดนวับกลับเลย กูก็เริ่มเป็นบ้าครับผม เหมือนวิธีเข้าจะมีอยู่ทางเดียวนะ โอ้ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเข้าเนี่ย วิธีเข้าน่าจะเอาโต๊ะนี่แหละนะครับ เอามาปีนตรงนี้ เอาแต่มันปิดแล้วอะ อะไรวะ จะเริ่มอีเวนต์ โอ้ เหมือนจะต้องนับ8นาที 8นาที ไม่ก็10นาทีใหม่ โอ้ ขาหาย ขาหายมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห กว่าจะถึงแต่ละอีเวนต์ ทรมานเหลือเกิน โอ้ย กล้วย เอา โอ้ย มันเล่นไม่ได้ <laughs> เปิดไงอะ ใครก็ได้บอกหน่อย ลูกบอลหิมะ 5 มันอยู่ได้ตลอดไหมเนี่ย ใครมันเปิดเพลงไอ้ล้อเป็ดเนี่ย โอ้ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ย มันคืออะไร เป็ดย่าง เป็ดย่างเย่ โอ้ย มันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เวทเวทเวท เวทโอ้ยใครก็ได้โซโจเอ้ยโซน โซนบาบาบาไอศครีมมันอยู่ได้ตลอดไหมวะ ไม่อยู่ได้ตลอด ไอศครีมอร่อยครับผม ไอที่ไม่อร่อยก็คือผมเนี่ย แต่ตอนนี้ผมกำลังลำบากเลย เร็วๆเลยเข้าไป เข้าไปว่าไปเข้าไม่ได้ไปเข้าไงวะ คุณพี่ขอเอิบยาแก้หน่อย ไม่ได้ มันมีของเนี่ยมันมีแบบพวกปืนหรืออะไรไหม ไม่มีดิไอเทมอ๋อนี่ไงคำขอคำร้องขอ ว้าวโคตรมีประโยชน์เลยครับผมซื้อมามีประโยชน์แน่นอน ใช่แล้วโอ้ย มันหมุนเองอะนะจอผมก็อยากออกไปด้านนอก ทำไมประตูนี้ถึงเปิดถึงไม่เปิด เพราะมันไม่ใช่ประตูหรือเปล่ามาเถอะ Come on Come on เปิดหน้า เปิดเถอะ ใช่เปิดเถอะเนี่ยตัวละครเนี่ยใกล้ตุยเย่แล้วเนี่ย อีโมดนี้น่าจะได้นะ โอ้ยออกไปฉันจะกด emote emote หน่อย emote L โอ้ไฟดับ ไม่ใช่อีก อันนี้คืออีเวนต์ใช่ไหมเนี่ยอีเวนต์แค่ไฟดับ ตายแล้ว รอตั้งนานนะเนี่ย หยุด <laughs> หยุด จบเลยอย่างนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห I am ego ทรงยังแบนมา งั้นแหละ เรียบร้อย นี่คือจบเลย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อีเวนต์ไฟดับ เลี่ยงผู้เล่น ที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมด อ๋อปืนอันนี้โอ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 ้ใกล้ตายใกล้ตายโอ้ผมใกล้ตายแล้วผมใกล้ตายโอ้ที่มันอะไรกันเนี่ยมันจะยิงยังไงเนี่ยมันจะยิงยังไงโอ้ไม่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 มันยิงไม่ได้โอ้ยโอ้ยเริ่มแล้ว ยิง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  อ๋อลีกระสุนก่อนลีกระสุน ตายกำลังจะตายโอ้ผมตาย โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ แล้วไม่ได้ปืนคืนด้วย โอ้ยหมดกันสิ่งซื้อมา ถ้าอยู่ ไม่มีเพลง เย็ด มันต้องงี้ดิวะ